อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล
นายณัฐการแก้วมณี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปดพฤษภาคม
แม้เพียงครึ่งวัน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ให้กายเรา
เป็นบุตรชายคนแรก
ใกล้กัน
ของ
ให้ดวงตา
นายสมยศ และนางเพทายแก้วมณี
ใกล้ตา ให้ดวงใจ
ซึ่งเป็นผู้ให้การเลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิด
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
นอกจากพ่อและแม่แล้ว ยังมีย่าจาบแก้วมณี พ่อใหญ่ใส
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
แม่ใหญ่เทศ ยอดสลุงเป็นผู้ช่วย ในการเลี้ยงดู
อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน
เมื่อถึงกำหนดการเข้าเรียน ได้เข้าเรียนในระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดโคกสลุง โดยได้ผลการเรียนเฉลี่ยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สามจุดเจ็ดห้า
เป็น เด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็น
หลังจากจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้ว
ความหวังของแม่ต่อไป
ได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนโคกสลุงวิทยาในระดับชั้น
ใช่ เพียง
มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
อิ่มท้อง
ถึงระดับชั้น
ที่ลูกร่ำร้อง
มัธยมศึกษาปีที่สาม
เพราะต้องการ
โดยได้ระดับผลการเรียนเฉลี่ย
ไอ
สามจุดสามหนึ่ง
อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น
เมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
จากอกให้ลูกดื่มกิน
ได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จนสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยได้ระดับผลการเรียนเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ดสอง พ่อและแม่จึงส่งให้เรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ให้กายเรา
เรียนได้ปีเดียว
ใกล้กัน
พ่อได้ตรวจผลการเรียนแล้วปรากฏว่า
ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ
ลูกขาดสอบหลายวิชา
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
พ่อคิดว่า เรียนไปคงจะไม่จบ จึงขอให้ลูกออก
ให้เจ้าเป็น
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ให้เจ้า
มาสอบเข้า โรงเรียนพลตำรวจ
ให้เจ้าเป็น
ที่ศูนย์ฝึกการอบรม
ความหวังของแม่ต่อไป
ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จังหวัดสระบุรี โดยพ่อเป็นผู้ติวเอง
ใช่
ทั้งให้อ่านหนังสือเอง
ท้อง
พ่ออ่านหนังสือให้ฟัง พ่อออกข้อสอบให้ทำ
รำร้องเพราะต้องการ
พ่อพาไปซ้อมวิ่ง
ไอ
พ่อพาไปซ้อมว่ายน้ำ
อุ่นไอรัก อุ่นละมุน
และ ความสำเร็จก็มาถึง
ขอน้ำนมอุ่น
วันที่ สิบเก้ามีนาคม
จากอกให้ลูกดื่ม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การประกาศผลการสอบ ผลการสอบจากผู้สมัครจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน นายณัฐการแก้วมณี สอบได้ลำดับที่ห้า เป็นความสำเร็จที่พ่อและแม่ภาคภูมิใจมาก
ให้กายเรา
เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว
ใกล้กัน ให้ดวงตา
จึงได้เลือกทำงานที่
ใกล้ตา
สถานีตำรวจภูธร
ให้ดวงใจ
อำเภอลาดบัวหลวง
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
จังหวัด พระนครศรีอยุธยา
ให้เจ้าเป็น
จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่ง
ดีให้เจ้า
สิบตำรวจโทณัฐการแก้วมณี
ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน